だよ。さあ、レッジ。まあ、解説はおなじみ、元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。どうぞよろしくお願いいたします。セカンドハーフ、見ていきます。シュートこのゲームの解説は、元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。どうここもしっかりディフェンスした。こはさすがですよね。危ない。変化、前半です。ディフェンスをものともしません。 สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาในช่วงของรวเวลตันนะครับยังอยู่ในแพ็กของ EPIC INTER m อร์มิลานะครับคลิปนี้พาทุกคนมาดู EPIC RETURN COMEBACK นะครับผมที่ห่างหายจาก เกมเพสหรือว่าเกมอีฟุตบอลไปร่วม5ปีครับฮาวียาสันติครับผม mm hmm. กับตันทีมงูมใหญ่อินเตอร์มิลานในชุดทิปเปอร์แชมป์ปี2009-2010นะครับ ซนติเปรียบเสมือนเป็นมือขวาของโจเซ่มูรินโญ่ในสนามเลยนะครับเขาเป็นกัปตันทีมและนักเตะสารพัดประโยชน์เล่นได้ทั้งแบ็กขวาแบ็กซ้ายมิดฟิลในระบบของมูรินโญ่เนี่ยเขามักจะถูกใช้ในตำแหน่งมิดฟิลฝั่งซ้ายหรือกลางรับนะครับคอยตัดเกมและช่วยเติมเกมริมเส้นผมย้อนไปดูสถิติย้อนหลังของเสนติในฤดูกาลนี้นะครับลงเล่นในเกาโชซิลิอา37เกมจาก38คือขาดไปแค่เกมเดียวนะครับผมแล้วก็ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก13เกมเต็มนะครับผมอิตาเลนครับ 4เกมนะครับก็ขาดไปแค่เกมเดียวนะครับผมทั้งหมดเนี่ย55เกมในฤดูก,กาลนี้ของเซเนติกับอินเตอร์มิลานและทั้ง55เกมนี้ลงเล่นครบทั้ง90นาทีไม่เคยถูกเปลี่ยนตัวออกเลยบ้าไปแล้วครับทุกคนมาหาอึดจริงๆฮะ และทั้งฤดูกาลไม่เคยโดนใบแดงเลยนะครับโดนใบเหลืองไป6ใบกับ1แอสซิสต์นะครับผมก่อนหน้านี้ในร่างเป๊ะ2019และ2020นะครับก็เป็นสนติปีเดียวกันเลยในร่างลีเจนเดอรี่นะครับถ้าเกิดใครยังจํากันได้นะครับแล้วก็จะมีร่างไอโคลิกโมเมนต์ในเป๊ะ2020ด้วยนะครับนั่นคือการปรากฏตัวครั้งสุดท้ายของสนตติในภาคเป๊ะนะครับหลังจากนั้นในเป๊ะ2021ซีซั่นอัปเดตนะครับที่โคก็ไม่ได้ต่อสัญญากับอินเตอร์มิลานและเอซีมิลานตำนานบางคนของอินเตอรลลก็ถาาปนนนับมมี้เเวว่4 5ปีแล้วนะครับเกือบ5ปีแล้วนะครับมาเป็นวัยเดียวกันนะครับ37ปีในปีนั้นนะครับก็เป็นวัยเดียวกับตอนล่างเฟสนั่นแหละครับสูง178เท้าหลักคือเท้าขวานะครับตำแหน่งตามการ์ดคือแบ็กซ้ายแต่ก็สามารถเล่นได้แบ็กซ้ายแบ็กขวารวมถึงมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายฝั่งขวา CMF DMF หรืออาจจะเพิ่มตำแหน่งเป็นเซนเตอร์ก็ได้นะครับผมแต่ว่าสไตล์ของเขาจะเป็น attacking full back นะครเป็นแบ็กเติมเกมนะครับเป็นแบ็กแบ็กสายบุกนะครับผมบูสเตอร์เม็นแรกเป็นดวลิงนะครับสกิลพิเศษจะเป็นฟอสเซสนะเป็นสกิลเกมรับนะครับคือสไต เป็นเกมรุกนะแต่สกิลวิเศษเป็นเกมรับนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าค่าพลังแพทเทิร์นเนี่ยเวลาอัพเนี่ยจะไปสายไหนนะครับผมค่าพลังสูงสุดนะครับรวมบูสต์เนี่ยจะอยู่ที่104นะครับรวมบูสต์เออเมที่2นะครับเดี๋ยวกดออโต้ให้ดูก่อนอรอบหนึ่งโดยใช้โค้ดอินสกี้ก็เป็นโค้ดอินเตอร์ปัจจุบันเลยนะฮะถ้าออโต้เนี่ยความอึดมันจะเกินเพดานนะครับเพราะว่าจุดเด่นของสนติก็คล้ายๆกับคาฟูนะคืออึดมากๆนะครับ จะได้103นะครับสำหรับออโตนะครับก็สามารถขยับยืนฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้ค่อนข้างดีนะครับและรวมถึงยืนวิงแบ็กยืนสูงได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็น LMF อาจจะต้องไปเพิ่มตำแหน่งหน่อยนะครับถือว่าเป็นนักเตะที่ค่อนข้างสารพัดประโยชน์เลยนะครับนักเตะแบบเนี้ยมูรินโญโคตรชอบผู้จัดการทีมทุกคนอ่ะโคตรชอบนะครับผมเพิ่มตำแหน่งได้นะเซนเตอร์นะครับ LMF เพิ่มได้นะครับ แต่ว่าถ้ายืนสูงเป็น AMF เลยเพิ่มไม่ได้หรือว่าปีกสูงๆเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเขาเป็นแบ็กนะครับโดยกําเนิดก็คือก็คือเป็นสไตล์เกมรับนะฮะเดี๋ยวให้ดูค่าพลังนะครับผมถึงแม้ว่าสไตล์จะเป็น attacking full back นะครับเป็นแบ็กสายเติมเกมรุกแต่ว่าถ้า ค่าพลังแบบยังไม่ได้ปรับอะไรเลยเนี่ยเรื่องของการเปิดบอลก็อาจจะไม่ได้เป็นจุดเด่นของเขานะครับ l o พ pass l o f t พา pass ค่อนข้างน้อยนะครับถ้าเทียบกับแบ็กตัวอื่นที่เป็นสไตล์เกมลุกนะครับแล้วในฤดูกาลนี้เนี่ยเขาแอสซิสต์ได้แค่1ลูกเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการเปิดถึงแม้ว่าจะเป็นเกมบุกนะครับก็ไม่ใช่จุดเด่นของเขานี่เป็นอาจจะเป็นเหตุผลที่พี่โคไม่ได้ใส่สกิลเอ็ดคอร์ซิงมานะครับผมค่าพลังเกมรับนะครับก็ดูทรงเกือบจะด,ดีนะแต่มี a w เวน n e นะครับอยู่ที่86ที่เหลือสีฟ้าหมดแต่ว่าเป 97นะครับสปีดต้น92เตะแรง89นะครับจ้ำ80นะครับความแข็งแกร่ง78แล้วก็บาลานซ์ทรงตัว92อย่าลืมเรื่องของความอึดทะลุไป101 <laughs> นี่ยังไม่ได้ปรับก้าพลังอะไรนะ101นะครับแต่อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจก็คือว่าเขาสามารถเล่นได้เท้าซ้ายเนี่ยครับเวลี่ไฮนะความแม่นยำนะครับผมก็อาจจะ เอาไปยืนฝั่งซ้ายก็ได้นะครับยืนถ้าถ้ายืนฝั่งซ้ายแบบนี้เวลาเปิดมันก็จะไปล็อกเข้าเท้าซ้ายใช่ไหมถ้าเกิดว่าเติมขึ้นไปเปิดนะครับแต่ถ้ายืนฝั่งขวาก็จะเปิดเข้าเท้าหลักนะครับแต่ว่าจริงๆอะ่ะผมคิดว่าสามารถยืนได้ทั้ง2ฝั่งแหละนะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยนะครับผม อัพค่าพลังปรับค่าพลังแบบไหนดีนะครับถ้าปรับเนี่ยผมจะลดดิปปิ้งลงแต้มหนึ่งนะครับจาก4เหลือ3นะครับเด็กเซตี้นะครับเด็กเซตี้คือเกมรุกสปีดต้นแล้วก็การส่งตัวนะครับผมจาก8นะจะลดลงเหลือ6นะครับแล้วก็โลว์บอดี้เซนเมื่อกี้เราเห็นความอึดทะลุไป101นะครับผมสามารถปรับได้ลดได้นะครับผมจากเดิม13 Auto ออโต้นะครับผมจะขอลดลงเหลือ11นะฮะ เราจะได้ปรกชั่นคอยส์ยขึ้นมาเนี่ยถึง12พอยเอาไปใส่อะไรครับพี่แน่นอนครับผมเอาไปใส่เกมรับครับผมบอกอย่างนี้นะถึงแม้ว่าสนเิเนี่ยจะเป็นเออแบ็ก ออฟไอเทคกิ้งฟูลแบ็กนะครับเป็นแบ็กสายเกมบุกนะครับแต่เนื่องจากแพทเทิร์นค่าพลังเขาเอียงไปที่เกมรับมากกว่าเกมลุกการเปิดบอลก็ไม่ได้ดูทรงแม่นนะครับแถมสกิลพิเศษเป็นฟอร์เทสด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราไปอัดสายเกมรับดีกว่านะครับที่เหลือใส่ดีฟินดิ้งให้หมดเลยนะครับก็จะได้อยู่ที่103อยู่เหมือนเดิมถ้าเกิดยังไม่ได้ใส่บูสเตอร์เมที่2นะครับถ้าใส่แบบสุ่มแรนดอมบูสเตอร์นะครับคุณอาจจะสุ่มได้บูสเตอร์ที่เหมาะกับแบ็กนะครับไม่ว่าจะเป็นดีฟินดิ้ Hard w o r k ร์กนะครับชัดดาวนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันจะไป1 0 4ได้ก็มีหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับถ้าใช้แบบสุม่มแต่ถ้าเกิดว่าให้เลือกตรงๆเลยเราใช้แบบ Select Booster 100ชิ้นเนี่ยผมแนะนำเป็น Agility นะครับความคล่องตัวนะครับผมก็เป็นสายคล่องเนี่ยไออะ i i l i t y เนี่ยมันจะไปเพิ่มเรื่องของสปีดสปีดต้นนะครับแล้วก็กับคืนบาลานซ์แล้วก็ s ัมมิน่เพิ่มขึ้นอีกนะครับทำให้ ไอสิ่งที่เราลดไปเมื่อกี้บางอย่างเนี่ยมันจะกลับขึ้นมานะครับเพราะว่าพอยเราเอาไปใส่ Defending ไปแล้วนะครับแต่อันนี้เนี่ยไอดีน,นี้ไม่ได้มีบูสเตอร์เหลือแล้วนะเสียดายตรงนี้แหละนะ,ะสิ่งที่เราปรับนะครับผมเนี่ยเกมรับเราจะได้ 91, 94, 95, 94กนะครับก็ดูทรงทงตัวแต่ไม่ได้เป็นแบ็กสายรับจ๋าขนาดนั้นนะครับเนาะไม่ใช่แบบ พวกตุลามอะไรไม่ถึงขนาดนั้นนะครับผมเนาะแต่สปีดนะครับกับสปีดต้นตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราใส่บูสเตอร์เป็น agility นะครับมันก็จะเพิ่มเป็น96 91ด้วยนะครับรวมถึงบาลานซ์กับสเตมินานะครับก็จะเป็น91 101ด้วยนะครับก็จะค่อนข้างเด่นในเรื่องของความอึดลูกอึดลูกเร็วนะครับผมส่วนสกิลนะครับมีดับบบัลทัสติดตัวมาด้วยนะแล้วก็มีเวทเทจพาร์สนะครับผมมีพินพอยต์คอร์ซซิ่งนะฮะก็เลยนี่เติมขึ้นไปเปิดนะครับสกิลเกมรับอัดมาแมนมาร์กิงอ กัปตันซี่แน่นอนต้องมีครับผมเลือดนักสู้ไฟติ้งเซอร์เบอิตก็ต้องมีสกิลค่อนข้างสวยแล้วนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราจะใส่สกิลเพิ่มเติมให้มันคงทนถาวรใช้ได้ยันลูกบวชนะก็ใส่ไปโซคอนโทรใส่กันไปได้นะครับผมเอวันทัสพาสยังไม่มีใส่เข้าไปสกุลพาร์ซิ่งยังไม่มีใส่เข้าไปครับผมหรือจะเป็นพวกไอเอลซอรเปอร์ตี้จะใส่เพิ่มเข้าไปก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับฮาเวียรเซนตินะครับผมเป็นแบ็คที่หายจากเกมเฟสเกมอีฟุตบอลไปเนี่ยร่วม5ปีนะสี่ถึงห้าปีเลยนะครับอย่างที่บอกไปตตั้งแ่เส นะครับผมตอนนั้นเนี่ยตัวเลือกในการเล่นเนี่ยมันยังไม่เยอะนะแบ็คที่เป็นคู่แข่งของเซนติก็คือคาฟูนะครับผมซึ่งมันก็จะมีแบ็คอยู่2คนที่สมัยนั้นตำนานเนี่ยไม่เยอะแล้วก็การ์ดที่เป็นพวกอ e ีพิกโชว์ไทม์บิ๊กไทม์อะไรมันยังไม่มีนะม,นม,ม,นะมันยังไม่มีนักเตะป,ปัจจุบันที่สู้ได้ก็จะเป็นพวกการ์ดฟีเจอร์เพยเยอร์นะครับผมตอนนั้นไอคอนิกโมเมนต์หรือเลเจนดารี่เนี่ยค่อนข้างได้รับความนิยมมากๆนะครับผมจะไม่ขอเท้าความมากนะครับเพราะว่าตอนนี้เราอยู่กับปัจจุบันเน้นที่ปัจจุบบบบบััััันนนนนนนไวว้้กก่่ออออะะะคครรรตตีีีเเเยยะะมมลืผสําบหแบ็ คล้ายๆกับเซนติถ้าเกิดใครยังไม่ได้เปิดหรือยังไม่ได้ลองเล่นนะครับก็ขออยกตัวอย่างอย่างฟิลิปรามนะครับที่สามารถเล่นได้ทั้ง2ฝั่งแล้วก็เท้าซ้ายเท้าขวาค่อนข้างดีนะครับผมแต่ต่างกันตรงที่เซนติเนี่ยจะเน้นเกมรับมากกว่านะครับผมฟิลิปรามจะเน้นเกมรุกแลวมีเอ็ดคอ์ซิงด้วยแต่สําหรับเซนติเนี่ยครับผมเกมรับจะยืนค่อนข้างแน่นผมชอบจังหวะนี้มากนะครับปฏิกิริยาในการเข้ามาเซฟสไลด์บล็อกลูกนี้ค่อนข้างดีนะครับผมการยืนตำแหน่งนะครับถ้าเกิดว่าเราอัพสาย เกมรับแบบนี้นะจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นสายรับจา๋าผมเรียกว่าสายปักสมดุลแล้วกันนะครับให้สามารถที่จะยืนระยะได้โดยประคองเกมรับได้ค่อนข้างดีแต่การเติมเกมรุกถ้าเกิด ถ้าเกิดคุณอยากจะให้เขาเติมขึ้นไปบ้างนะครับผมเอาไว้เปิดอันเนี้ยแบบนี้นะก็ไม่ต้องปรับอะไรนะเพราะว่าเขาเป็น a อ t แ c k ก n ิ้งฟูลแบ็อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวมีหน้าที่ในการเติมขึ้นไปเปิดอยู่แล้วแต่ถ้าเปิดโดยไม่มีเวลาทรงตัวอะไรมากนะครับมันจะค่อนข้างเปิดไม่แม่นนะครับยืนฝั่งซ้ายมันก็เข้าเท้าซ้ายซึยซ่งเปิด ก็ใกล้เคียงกับเท้าขวาแหละจะว่าไปอย่างนั้นเลยนะครับผมแต่ถ้าไปยืนฝั่งขวาแบบนี้นะผมสลับมายืนฝั่งขวาแล้วถ้ายืนฝั่งขวาเวลาเติมขึ้นไปเปิดมันก็จะไปเข้าเท้าหลักนะครับแต่จริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้แม่นขนาดที่เหมือนกับเอ็ดคอร์ซิงนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะก,การเปิดนะครับเราจะต้องลดสปีดผ่อนสปีดเอียงตัวจัดระเบียบร่างกายดีๆก่อนเปิดนิดนึงนะครับยิ่งเปิดระยะไกลมันจะไม่ค่อยแม่นนะครับเอาเป็นว่าจะเด่นเรื่องเกมรับมากกว่านะครับยืนเกมรับดีและถ้าเกิดใครอยากจะได้แบ็กแน่นๆน,น,นะครับแต่ไม่มีพวก defensive อย่างต ลามาเลาโคอะไรพวกนี้กุนเดอะไรพวกนี้นะฮะก็ อาจจะใช้สนนต่นะิตั้งเป็นดิฟเฟนดิ้งก็ได้นะครับผมแต่ถ้าอยากจะให้มีมิติในการเติมเกมรุกขึ้นไปด้วยนะก็ไม่ต้องตั้งอะไรเลยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่คอยปั่นปวนริมเส้นนะครับเพราะบางทีเราเจาะตรงกลางไม่ได้ก็รอแบ็กเติมนี่นะครับถ้าเราไปตั้งดิฟเฟนดิ้งางทีก็ดูเลือกน้อยลงไปนะครับความคล่องก็มีค่อนข้างโอเคนะถ้าเทียบกับแบ็กตัวอื่นๆน,นะฮะตัวนี้ก็สามารถที่จะเล่นกับลูกบอลได้ประคองจังหวะก่อนที่จะเปิดได้นะครับยกซ้ายยกขวาไปต่อแล้วจ้าเปิดลูกนี้ <c oughs> เขาอาจจะไม่ได้เด่นเป็นพระเอกเขาอาจจะไม่ได้เห็นว่าชัดวิ่งสปีดแบบโอ้โหสปีดทะลุร้อยอะไรเงี้ยนะฮะเปิดแม่นจับวางนะครับเกมรับแน่นเฟอ้ออะไรขนาดนั้นนะครับผมแต่สนติคือตัวเลือกที่คุณอาจจะไม่ควรมองข้ามเลยนะครับเพราะว่าไม่มีการแข่งแบบไหนถ้าเกิดเราไม่ได้ตั้งแบบว่าฟิตทุกแม์นะครับผมหัวเขียวทุกแม์นะก็ มันก็อาจจะมีตัวอื่นที่อาจจะเป็นตัวหลักคุณนะครับที่คุณชอบอยู่แล้วเนี่ยอาจจะตัวนี้ไม่ฟิตตัวนั้นเล่นไม่เข้ามือ AI แปลกๆนะครับคุณอาจจะต้องมีการโลเทชันนักเตะกันอยู่แล้วนะครับผมตัวเลือกตอนนี้มีนักเตะเยอะนะฮะอย่าว่าถึง E p i c Big, big Time เลยนะพวกการ์ดที่เป็นโชว์ไทม์ที่เป็นแบ็กกันเนี่ยก็มีตัวเลือกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะมองว่าไม่อยากได้นะครับผมเพราะว่ามีตัวอื่นอยู่แล้วนะครับก็อันนี้เป็นเรื่องปกติเลยนะเรามีของที่เราพอใจอยู่แล้วเราจะไปมองหาตัว อื่นเพิ่มทําไมอันนั้นเป็นวิสัยปกติเลยนะครับผมแต่สําหรับใครที่อยากลองของใหม่นะครับหรืออยากไม่มีแบ็กที่เป็นตัวใช้ได้ตลอดยาวๆนะครับยันเลดเกมถ้าพูดถึงก็คือยันเลดเกมคืออาจจะอย่างน้อยๆอีก1ปี2ปีนะครับผมจนกว่าจะมีพวก Big Time การ์ดเลดสูงๆแบบ1้อยห้าออกมาเยอะๆนะครับผมอันนั้นนะก็ว่ากันอีกทีหนึงนะครับแต่ทรงอย่างเซนติเนี่ยเป็นนักเตะที่ พอผ่านไปสักระยะหนึ่งคุณลองกดเข้ามาดูนะว่าเขาลงเล่นไปกี่แมสนะครับผมนักเตะประเภทนี้แหละจะเป็นนักเตะที่ลงเล่นให้คุณมากที่สุดในทีมนะครับเพราะว่า สามารถเล่นได้แล้วไม่มีจุดอ่อนให้เห็นในช่วงเลดเกมนะครับสตามีน่าไม่หมดนะครับนักเตะพวกนี้เล่นโคตรดีเล่นโคตรคุ้มนะครับผมใช้งานได้เยอะแน่นอนนะครับอาจจะไม่เหมือนกับกองหน้าที่เราอาจจะขี่คอกันลงเล่นแล้วเราจะเลือกใช้แค่ตัว2ตัวบางทีลงเล่นแล้วก็ต้องเปลี่ยนตัวซุปเปอร์ซับออกมาอาจจะไม่ได้ลงเล่นทั้ง90านาทีแต่ยังแบ็คประเภทนี้นะครับผมเดี๋ยวผ่านไปสักสอสาเดือนอะถ้าเกิดใครเปิดได้แล้วลองกดย้อนมาดูสถิตินะครับว่าคุณใช้งานเขาไปกี่แม์นะครับผมบอกได้เลยว่า เยอะแน่นอนนะครับโอเคนะครับขอบคุณคุณพันธุพงศ์ด้วยนะครับสำหรับ ID รีวิวนะครับผมใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง Bomb Ski for Bomb Ski Review ครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมกดไลค์กดพูดคุยกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสุดท้ายนี้ก็อยากให้ตำนานเก่าๆที่เคยมีในพารคเพสหรือยังไม่เคยมีเนี่ยก็เพิ่มเข้ามาในเกมเรื่อยๆเพิ่มเพิ่มความสนุกสนานให้กับพวกเราด้วยนะครับได้โปรดนะพี่โคนนะ เสติมาแล้วและเอต้อร่างอินเตอร์เมื่อไหร่จะมานะพี่โคนะรวมถึงเฮนันเคสโปด้วยนะครับเอาเข้าเกมนี้บ้างก็ดีนะครับขอให้มาเถอะทุกคนอยากได้สวัสดีครับท่านผู้ชมสามารถกดแฮชแท็กรีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ 北沢さんここまでご覧になっていかがですか？いい手順でした。シュートーさあ、曇りだ。インターセプト北澤さん、どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。まずは！<れ><れ>